ถ้าคุณคิดดีทำดีแล้ว ดิฉันอยากให้คุณคิดดีทำดีร่วมกับเรา One Rescue ที วี
ค่ะคิดดีทำดีนะคะวันนี้คิดดีทำดีเนี่ยได้เดินทางมาที่เส้นเมืองกาญจนบุรีแล้วแวะปั๊มน้ำมันเห็นมีป้ายว่ากินฟรีคิดดีทำดีก็เลยสงสัยเดินเข้ามาในร้านดูเดี๋ยวเราลองไปฟังคุณเล็กเจ้าของปั๊มน้ำมันว่าทำไมถึงให้มีทานก๋วยเตี๋ยวฟรีกันเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเล็กนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
เป็นเจ้าของปั๊มที่นี่นะ
ใช่ครับ
อันนี้อยู่ช่วงระหว่าง
เอ่อ
เส้นทาง
เส้นทางหมายเลข ทางหลวงหมายเลข สามสองสาม นะ ช่วงเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอไทรโยค นะ อยู่ที่ตำบลสิงห์
และนี่เป็นร้านของคุณเล็กเอง
ครับ ใช่ครับ
คุณเล็กเป็นเจ้าของปั๊ม
ใช่ครับ
เปิดมานาน
เอ่อ ปั๊มนี้เปิดประมาณ สิบ กว่าปีแล้ว
กว่าปี
ครับ
และเห็นว่ามีทานฟรีนี่คืออะไรคะ
ก็คือตั้ง
แรงบันดาลใจตรงนี้ค่ะ
ตั้งแต่แรกเนี่ย คือเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา สมัยนั้นแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็มีความคิดว่า วันสงกรานต์เนี่ย คือเป็นวันปีใหม่ไทย ซึ่งทุก ทุกปีเนี่ยเราก็มีการทำบุญ นะครับ ก็เราก็ ก็ทำบุญที่ปั๊มนี่แหละ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เราใช้ทำ ทำมาหากินได้อะนะครับ ด้วย ด้วยที่ว่าสถานที่เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วช่วงเทศกาลเนี่ยคนเยอะมาก เราก็เลยคิดว่า ร้านส่วนใหญ่ก็จะปิดกัน คนกินก็จะหาค่อนข้าง หาที่กินลำบาก เราก็เลยว่า เฮ้ย ถ้าอย่างงี้เราทำอะไรเลี้ยง เลี้ยงฟรีดีกว่า หลังจากแม่เสียชีวิตไปได้ประมาณ สาม ปี เราก็ยังทำต่อเนื่องกันมาตลอดอะนะ ก็เลยใช้วิธีเลี้ยงเป็นก๋วยเตี๋ยว ก็งบประมาณก็เราก็จะใช้จ่ายอยู่ประมาณ สองสามหมื่น บาทเนี่ย ซึ่งก็
เป็นงบส่วนตัว
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ดูแล้วสามารถเลี้ยงคนได้ เป็นพันคนน่ะ อย่าง อย่าง อย่างวันเนี้ยเราใช้ก๋วยเตี๋ยวประมาณ ร้อยห้าสิบ โล อะฮะ ก็ถ้วยโฟมที่เราเตรียมไว้เนี่ย พันห้า พันห้าร้อย เนี่ยไม่พอ ต้องไปเอาเพิ่มมาอีก ถ้าหมดนี้ก็คงจะ สองพัน ขึ้นเลย
ความรู้สึกภูมิใจนะคะตรงนี้
ก็ ความรู้สึกก็คือ ก็ ก็ดีนะ เพราะเห็นคนที่มากินเนี่ยก็ คือมีความสุขอะ
มีความสุขที่เราทำ
อา เพราะว่าเรา ต ตอนทำเราก็ตั้งใจทำ อา เราก็ คือไม่ได้ทำส่ง อา ก็คือตั้ง ตั้งใจทำว่าเราจะทำให้ดี แล้วเราก็เลือกของดีมาทำ
เพื่อให้คนไทยกินฟรีอร่อยสะอาดด้วยก็ขอขอบคุณเจ้าของปั๊มคุณเล็กที่นี่ด้วยนะคะวันนี้คิดดีทำดีลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่
ถ้าคุณคิดดีทำดีแล้ว ดิฉันอยากให้คุณคิดดีทำดีร่วมกับเรา One Rescue ที วี